รี
เดี๋ยวเดี๋ยวลำเพลินจักก่อนลำเพลินจักก่อนหนึ่ง
ลำเพิ่นบ่
เออ
ลาพ่อแต่พ่อแต่อย่างกูประมาณกลางบ่
เออเออผามันกังผามันกัง
ป้านางเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ เจ้าภาพ
ลาพ่อแต่เปิดผ้าม่านกลาง
ร้อยกว่างานแล้ว
เออ
อหย่างต่อ
โอ้ยคืนงานเลย 12แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
คืนงาน 12แล้วเอา
บ่เขาต้องเกือบก่อนก็เด้อ
เอา
เออ
เออเออ
คืนมาเลย20แล้วครับ
ลาจังว่า
จังมาเปิดประมาณกังแจ้งจังปาง
เชิญมานางฟ้าลำเพลิน
โดย
โอ้แสบตาโอ้แมน
เอาเจ้าสิลำก่อนได้เดี๋ยวบัดนี้
ลามาจากกาวถึงอีแก้วคาลาน
เออ
พุทธทร
ลูกศิษย์ทานพระเลือเสีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออเออ
ทำนองไหมเอาทำนองไหม
เขาสิเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนนางเอกลำเพลินโชว์แล้วครับ
ไอ้จากเออเป็นสระอีเอา
ละไพว่าอีแก้วนามาละเกิดมาบ่มีหมอ
บอนางเอกเขารอมันสิบ่ได้
เอา
นางเอก
เจ้าเป็นหลังที่สองของเป็นหลังแรกสิมันเสียงจะได
เออ นี่
เถียงมันบ่ได้ผม
เอารับกัน
เดี๋ยวก็คือได้คลิปอยู่คนเดียวว่ะ
กูเมื่อยเลยกูลอง
เนาะเป็นหยังคือบ่มีผู้ใดถ่ายคลิปให้เฮาแหน่
เออ
มาถ่ายคลิปดูเอาดูโตโกทดสอบ
เอ อเฮ็ดงานให้มันโอ้ยดูสิเนี่ยนะ
เออเฮ็ดงานให้มันสมค่าตัวแหน่
เอาพี่น้องครับเกิดเรื่องเนี่ยครับนางเอกสองนางเอกสี่
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะผมฉันไม่ลำเพลิน Official ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้จานบาทไทยให้มันจังคือ
ประชัน ลำก้อน ประชันลำก้อนครับมื้อนี้เออลำเกินเออลำเพื่อนครับ
เออ สองนางเอกสาวประชัน
บ่นางเอกสองสาว
บอจะ
บ่ล่างหนึ่งล่างสอง
สรุปที่สองสาวหรือสาวสองสองสาว
อืม เอา
บ่ได้เด้เทข่อยเป็นนางเอกผู้เดียวบ่ได้ข่อยต้อง
เออ
เริ่มเริ่ม
เอาหนึ่งสองสาม
ลามาจากกาวถึงอีแก้วคาลานลูกศิษย์ทานพระฤาษี
เอ๊ะทำนองใหม่เลย
ทำนองได้
เออ
เอ้า
<laughs>
เอาเร็ว
เอา มันจะเอาจากเทิงเวทีมาได้เด้อเอาจากไหนได้เลยโอ้ยเนาะ
ก็บอกละก็มันเป็นสิเลิกตอนเนาะก็มาเด็กเขากับสิฐานล่ำเนาะ
แบ่งท่อนกันดีๆ
โมเมนต์เอาไม่เอาโอ้เนาะเออเอา
โอ้โอ้โอ้เอาไหมเอาไหม
เออพูดละว่า โอ้กูเมื่อยน้ำสายสายใยผม
นุ้ย
เอาไหม
เอาเอา
เอานางเอกเขาก็ต้องจัดต้องมาได้ตีเขาก็ต้องหาเขา
ถ้าล่ำดี ถ้าล่ำดี
อ่ะ
เออ
เฮ็ดนุ่มเป็นผู้ละคาง เฮ็ดนุ่มเป็นผู้ละคาง
มี
ทางไหนล่ะบัดนี้เลย
มันสิบ่ได้ยืนนุกสิ
เจ้าเฮ็ดทางใดเอาเจ้าเฮ็ดทางใด
เรื่องทางนี่
บ่เฮ็ดทางขวาก็ได้
เออ
โอ๊ย
พูด
ทางซ้าย
ท่าด่ากับท่าด่าโอ้ว่าท่าด่า
เอา
ไอ้ไอ้
ไก่พร้อมเด้เออ
ไอ้ไอ้
เป็นพระเอก
โอ้ยอย่าไปกวนเขา
ได้ใจดำไปไอ้หลานเทียนน้ำขังนึง ไอ้หลานเทียนน้ำขังนึง
แล้วลูกเลี้ยงมันน่ะ
บ่แล้วลูก
แล้วเขาก็เตือนให้นั่น
เออเหรอค่ะเออเหรอไง
หนีออกจากเมียงจากวังกูไป
เออ
ไอ้พ่อลากันเผาแล้วไอ้
อะไร
ล่าสุดไม่คนที่สิเสริมนมน้ำอีเบียร์
โอ้
ได้เด้อ
เอามาถอมาล่ำถอ
โอ้ยโอเค มันกำลังวันอยู่พวกเรา ลองทอยกันพระเอกพวกเขา
เออเอาแล้ว
ยัดใกล้ๆกัน
ลาพ่อแต่เปิดผ้าม่านกัง ออกมาส่องมันขี้ได้ปะแล้วมองหา
เออที่นี่แหละแมน
ลาสาวกุสุมา
หลบเด้อหลบเด้อหลบเด้อ
อย่าท่าท่า
โอ้ย
เอาจักสีลำจักสีอุ้มมา
บ่าวพี่ชายเออ
เลี้ยวไอ้เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
นอกคนโอ้ยหมากะเรียกผัก
เอาล่ำมาเลย
มันนำแล้วง่ายบ่
มันสิเป็นเรื่องบ่พี่น้อง
แล้วมากับเก้า
มันสิเป็นเรื่องบ่เอา
นัก
โอ้ย
และฝากเสียงลอยตามกระแสกองและตามฟองดอกคืน
ถากกระทะถาก
เอออีนี่คือเว้ย
โซ
เอาคือล่ำเปลี่ยน
เออ
โอ้ยสาวบันทงดอกพี่น้องขอเสียงลองฝากสู่ฟัง
เอา
และปีนี้
อืม
มันคือว่าเป็น
ยังบ่ห่างเลือกห่างดอกทางเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยว อีนี่คือลำอีนี่จะเป็นนางเอกคือลำบ่เป็น
โอ้ย
เอา
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เขาเล่นอีแก้วหนามาก
เปลี่ยนตัวเลยบอสโจครับเปลี่ยนตัวด่วนนะครับผม
เอามันคือล่ำเปลี่ยน
เขาเจ้า
เออมัน
วะโอ
บ่ให้ไปเป็นหมอลำเนี่ยเขาเจ้าให้
เริ่มเป็น
้แก้วหนามาก
ไปเป็นตลก
บ่โอ้เออเบียร์
โอ้ยอีเปิ้ลเป็นหยังคือเอาขี้ดินมาตัวบักม่วง
เดี๋ยวอีนี่บ่แม่นนางเอกแล้วล่ะถอยไปเอาอีนี่รับอีนี่รับเป็น
เอา
เฮ้ยจิมแล้วรถตำดัก
เอา
ถึงไหนละว่าเมื่อกี้นี่
เออเอาอีนี่รับเป็นมาเอา
โอ้เนาะ
การดำร
พ่อไปอยู่น้ำเต้
งชีวิตหักสัมพ่อดอกเพียงนี้ หวังเอาดีแต่ทั้งลองทั้งหน้าสวนบ่อี เอ
ต้องมีตีบเด้ต้องมีตีบเด้น้องข่อยล่ำมือซื้อบ่ได้เด้
า
มึงอย่าไปวุ่นวายกับเขามึงรำบ่เป็นหั่น
เอาเขาหากิน
ปานน่ะว่าจะเป็นนางเอกแล้วเพิ่น
เขาหากินน้ำกัน
เขาคืนงานมาแล้ว30งานเดียวนี่ ลีโอขึ้นมาหมดแล้วบ่เอาแล้ว
โอ้ยเนาะ
เอา
คือหลายแต่
โอ้ยแม่ย่าเอ๋ยละจังบ่สวยคือเขาผู้เพิ่นมียศขัน
พุ่น
อันนี้ทำนองไหนเนี่ย
นางมันชันราษฎร
มึงอย่าไปกวนเขา
ลำเพิ่น ลำเพิ่น
ดอกทางผิวพานก็จังเป็นกำก้อนย้อนถือฝุ่นธุลีผง
เออ พุ่นน่ะ
โอ้มันคือว่าเปลี่ยนวะ
ว่าว่าจะซุ่มซุ่มแสงเสื้อพอสายนางพยาบา
เออ
เอ
พุ่นน่ะ
ล
อ เขาหวานนางเอก
ละบุญสมภารจึงได้พาได้ตัวโค งมาเป็นทอ
ปุ้ ย
งบัดมือคำ
เอามันอยู่น้ำข่อยมันคือว่าจักเที่ย
โอ
โอ้้
ละมาหาไข่เสียงลำให้ศรัทธาเป็นจ้างเพราะแต่ได้ค่ารถมือ
โอ้วันที่จบเนาะ
เรามาหาไข่เสียงล
เอาสรุป
เอาไม่จบ
ำให้ศรัทธาเป็นจ้างเพราะแต่ได้ค่านม
สรุปแล้วหมอลำขอนุ่มตัวนี้
เออ
ไอเบียร์แม่นเป็นหมอลำเนาะ
โอ้แก้วแก้วแก้ว
บ่
แม่ของไม่ได้เป็นหมอลำเนาะ
เธอน่ะพิจารณาเจ้าของหน่อยเด้อลาออกจากการเป็นนางเอกลำเพลินโชว์เด้อ
พี่น้องคานมนะเด้อพี่น้องเนาะ
ประกาศไปยังประชาสัมพันธ์นางเอก
เออ
ลำเพิ่นโซ่แม่เขาไปโซ่แม่เขาไปลำเนี่ย
ฮะ โซ่ก็โซ่คล้ายหน้าคล้ายตาแหม
โซ่โต
โซ่ความเขียวแหม
แค่คอยขึ้นไปเทิงหันเข้ากับเบิ้งแล้ว
เออ
ก่อนที่เขาเบิ่งเลยเขาจะไปเบิ่งว่ามันสิคู่เวทมันสิไหวบ่ซั่นน่ะ
ป่านนี้แต่ปีปีนะ
เออเออเออ
รู้ไหมว่าใครก็เป็นห่วง
โอ้แดนเซอร์ม่วนก็นักร้องว่าเอาผู้ใดสิม่วนก็กันเอา
ไม่มีไม่เสียงดูอยู่มึงรู้ว่ากูเป็นประเทศไกล
ครบปีแล้วพี่ไม่มีข้าวแต่บ้า
เสียงดัง โอ้กูเมื่อย โอ้
เอาปลา
โอ้
บ่คิดว่าฝันว่ามันสิเป็นปานนี้เนาะ
บ่
โอ้
นักดนตรีก็มาส่งกล้องหายเลยเอ้ย
เดี๋ยว มื้อ นี้
ขอโซ่วง
เออ
มื้อนี้วัน
บ้า
มื้อนี้วันศีลหรือวันพระ
เออเอาเอาเอา
โซ่วงลาครับพี่เบียร์จะเต้นเบียร์
พระใหญ่บ่มื้อนี้
เออ
เอาดนตรีมา
เอาดนตรี
ดนตรีเร็ว
เอาโดนนักดนตรีแหม
เอานักดนตรีแม่
ๆเดี๋ยวนักดนตรีไหม
โอ้ย
เอาตึกป้อตึก
บ่บ่บ่ขอดนตรีแบบแต่แต่ตีตี
ตึก
เออ
เอาแต่แต่ตีแต่แต่ตีแต่ตีแต่แต่ตีแต่แต่แต่ตีแต่แต่แต่ตีแต่แต่ตีแต่แต่แต่ตีแต่ตีแต่แต่แต่
ว่าเอาท่าเดียวกันเนี่ยเอาแบบนี้ ไป
ตีแต่ตีแต่แต่ตีแต่โอ้ยกูไม่แต่ตีแต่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 ตีแต่โอ้ยกูไม่แต่ตีแต่
โอ้ยเมื่อยเมื่อย บ่เฮาต้องเต้นตามตีบตอนนี้เฮาบ่ทันมีตีบ
ใครไม่ติดตั้งทราบอ่านก็คือพร้อมกันเลย
ดนตรี
พี่น้องขอแนวคนละร้อย ขอแนวคนละร้อยพี่น้อง
พี่บอลแล้ว
เออก็จะบ่เมื่อยบ่แต่ผู้ไทยคลิปเริ่มเมื่อยแล้ว
บ่
อีดีเนี่ย
กูบ่เมื่อยเด้อบ่ทันพอ8นาทีอยู่
เศร้าบาทเร็ว
พอ8 นาทีกูก็
หยอดแน่เศร้า
เออก็ว่า
ไปแล้ว
บาท
ดีแต่
หยอดกับนี่ ถ้าหยอดกับเต้นพร้อมกันเลยนี่
แท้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 
พ่อพ่อต้องให้ตีบหลาก่อน
พ่อบ่ได้ถือเงินมาลูก
โอ๊ย
สิเอาบ่นุ่มหรือสิเอาทิป
พ่อพ่อผอมแพ้มีอยู่
อีเปิดเนี่ยมึงอีเปิดมึงที่
โอ้
เออ
โรงเรียนนั่นกัน
บ่ยอมแพ้เลยว่าตัวไป
เอออีนี่ก็แนมเบิ่งสูพู้นน่ะ
และมาจากก้าวถึงอีแก้วคาล
โอ้เอาบ่ทันได้แล้วอยู่
อีนี่หั้นลำก่อนนี่บ่ไปไสมาไสจักเทื่อ
าน ลูกศิษย์ทานพระฤาษี
โอ๊ยๆๆพู้นน่ะ
เขาปวด
อีนางมีความสุขอยู่สบา
เออเลยจะล่ำ
ตายแล้วพี่น้องไป
ยบ่มี
ไปแล้วไป
ซักตายแล้ว
หอน
แล้วไปแล้ว
เออ
นางมะนาว
เออ
เออเอา
นอนเล่นเล่นยังว่า
เออเอา
อีแก้วคาลานมายืนเยี่ยมปองคอย
สลิป
ลำให้ผู้ใดเบิ่งจะได้
ป๊าด
หมอลำเขาเจ้ายืนเบิ่งอยู่นี่ว่าบ่เป็นลำฟ้อนไปปุ่นโอ้
เอามันออกศีลออกศีล
เออมันออก
เออเอา
บ๊ายบาย
ซินเออ
เออเออเอาเออ
มายืนเยี่ยมปองคอย
เออแม่นเออออกซินเออเออ
เออเอาศีล
ออกซิน
ง่อยอยู่ข้าสักคนน้อยง่อยสักคนน้อย
ออกไกลเนาะออกจินก็ได้เนาะออกไปไกลบ่
มาอีแก้วคาลาน
เออเอา
ตอนนี้
เวทีบ่พอเด้ต้องยับ
คอยอยู่
อ๋อ
ออกดิ
ใส่
เวที11ห้องก็บ่พอครับ
คอยรอหอดใส่
ต้องเพิ่มเป็น22ห้องครับ ลำเพลินโชว์ต้องเพิ่ม22ห้องครับ
เพราะว่าซ้ำนี่บ่
นี่ซันมันหน่อย
โอ้ยลำไหน
พอเด้
มันต้องเรียกเบิ่งอันนี้
อยู่
เออเอา
ลำไหนอยู่ลำอีดีนะ
เออเอา
เฮ้ยอีนั่น
อีหยังเป็นอีหยัง
ฟอนมึงฟอนเด้อเบียร์เบียร์จะเป็นผู้ลำเด้อ
เออเออ เออ คอนเสิร์ต
คือลำบ่ได้อยู่ผู้ฟ้อนก็ฟ้อนท่าแล้วเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออเออ
เขาคืนมาแล้ว60งานแล้ว
เออเอา
พ่อป่อน
ที่แรก12งานครับ
เออ
พ่อต้องป่อน
ล่าสุด
ลา
ไปก่อน
30
ฟังละมาดนแล้วบทนิทานเสนอต่อ
เออเอา
เออ
เออเอา
ละเป็นจังใดล่ะคุณพ่อเป็นจังใดล่ะพี่น้องคงเต็มที่คู่สุคน
เออ อืม เออเอา
รายการเพลงเริ่มต้นสนุกบ่ที่รอฟัง
เออ
สมกับการรอคอยแน่บ่นอสุมเจ้า
ไม่มา
หมากสมัครเลย
ลากหอมาเด้ออย่ามัวเศร้า แนวใดดี ให้ทิมปอย ลามามือนี้สาวน้อยลำเพิ่นโช
เออ
โอ้
สินำพาพวกพี่น้องเด้อสุมเจ้า
โอ้ ใครอยู่เวทีพอดีอยู่อืม
ให้มวนกัน
พอดี8นาทีพอดี
โอ้ยเด้นอ
เนี่ย เออเอา
โอ้ยนา
เออเออเอา
โอ้ยนอ นั่นละนะ
อ่ะสวดๆครับพี่น้องสวดๆครับ
นั่นละนะ
ลำพระท่านตรงหมงเวลาลงผลมาลัย
ขอบคุณ
เออเอา
ว่าจะไกลจากพี่น้องพี่แรกนั่นถึงมา
โคศกครับโคศกโอ
อ่ะพี่น้องครับ
้
เตยล่าแบบจบเกมกันไปเลยครับบัดนี้ครับ
เอ
พอกันไหมครับพี่น้องอ่ะ
อ เอาแต่ล่ายังมันสอนแท้
มันเวลามันหมดแล้ว
นั่งรออยู่มอที่สองลองให้
เออเอา
เวลาหมดแล้ว
ตาแดงรอแฟนน้ำตา
เออเออ
น้ำตะลึงใส่กับอยู่เป็นชั่วโมงไม่มาสักที
สิไปบอกบอสอยู่นางเอกบ่พักผ่อนเสียงแหบ
เออเออ
เออ
เออ
จบแล้ว
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
แต่ล่าสัตว์
สวัสดี
ครับผม
นี่เลยว่ะ
ครับสวัสดีครับ
พอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ